โอ้ ปุ่งเลยไทยเบอร์ศูนย์
โอ้ หลอดสายตา จังไดโอ้โห ยีอ้วนเขาได้หัวใหญ่แล้วนะ สวัสดีค่ะ อุดมันคือเก่าพี่น้อง พี่ยีอ้วน หาเลาะ หาเลาะเบิ่งเครือมันนะสันพี่น้อง
อืม นะบัดนี้พี่น้อง <laughs> ขุดมันคือเก่าพี่น้องมาเลาะเบิ่งสถานที่หมายใหม่เฮา
โอ้ยพอละหัวหนึ่ง
ใกล้บ้านนี่ล่ะ
นี่ขุดได้แล้วหัวหนึ่ง
โอ้ยเราพอละ มาเจาะมันเจาะล่องเบิ่งพี่น้อง น่ะ เจาะเจาะก็ถือได้ล่ะ
อืด
โอ้
กวนขี้เกา เบิ่งหัวนี่จอกจอกลง โอ้ หลอดสายตา กดง่ายกว่าเมื่อวานอยู่พี่น้องโอ้ยจนปวดแขน อึด
โอ้ยดีดิ
อืดจกกันเลย จกกันเลย นี่บ่ อืดโอ้ใหญ่ตัวนี้ โอ้ กำลังงามเลย จั๊วอันนี้ก็จั๊ว อืดอืดอืด นี่สับหัวหน่อยหนึ่ง หัวนี้ กี่เดือนหลายพี่น้อง มกล้าจุก ใส่เดือนมีแต่ตบบลืมบลา ไหนจักหัวเนี่ยพอ
ต้องมาหน่อยพี่น้องมือ
พอได้จักหัวแล้ว
หัวใหญ่บ่ปานใด
ก้นขี้เก่ามันก็บ่มีแล้วหัวใหญ่ หัวใหญ่ก็เอามากินหมดแล้วไปเบิ่งน้ำตะวันพี่น้อง ไต อุ้ยอยู่ไงซ้ำใด
บ่ใหญ่ดอกแต่พอดีนี่ล่ะ เอ๊ะ พอดีแหละ
โอ้
สวย
ยิ้มหวยพี่น้องเมืองดอกบัว โอ้ยอยู่ในในเข้าไปได้แต่เสียม อึบ อู้ อู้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  เสียมต่อยว่าพี่น้อง ใหญ่นะเนี่ย หมุดเข้าไปบ่ได้
โอ้ย
เออก็มีแต่หัวซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยวหัวใหญ่ซ้ำได้
นี่บ่ถึง
อืม สุดแขนแล้ว อื้ออื้ออื้อขึ้นบ่ บ่ขึ้น อือแหน่นอิงติ่งเอาไม้บานขึ้นบ่ อื้อ อืดโอ้โห ขาวจั๊วะเลย แล้วยาวอยู่ทาง เบิ่งหัวนี่พี่น้อง อีกติ่งหนึ่ง หัวน้อย หัวน้อยอันนี้ปังไว้ อีกหัวหนึ่งบาท โอ้สวยสวย รับอีกแล้วบ่ อืมก็สิได้แตะหัว จังไดโอ้โห ยีอ้วนเขาได้หัวใหญ่แล้วนะ เปิดแนม ตายตกวัน <laughs> ช่วยได้แต่หัวนี่เนาะ หนังงานมันก็ออกแล้วนะ
สองหัวซ้อน
แกนลายแกนลายพี่น้องอุ้ย เสียมกับบ่คมแล้วล่ะ เห็นไหมเออบ่เห็นหัวนี่ ใหญ่ๆอยู่ตะวัน หอดแล้วบ่
อืม
เอ๊ะ เอาได้แล้วบ่
เลิกเถอะ
เอาหัวนี่คือบ่เอาปลาแล้วบ่
โอ้ พูดเหรอ
โอ้ ใหญ่อีหลีพี่น้องพุ่น
อืม ง่ายไปแล้วพี่น้อง
สุดแล้วบ่อย่าฟ้าวงัด
พูดตัว
ฮะเห็นกว้านั่น
อือพี่น้อง พูดเหรอ
อืมกุ่นมันไหม
ขาวจั๊วะเลย ยาวใหญ่ อุ้ย
ใจ
อืม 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 ขาวสวย
อืม หากใหม่ โอ้ยขาปลายแหลมซ้ำนี่ อืมพี่น้องเมืองดอกบัว ไม่ห่วย
อืมจริงจ้ะพี่น้อง เออ
ใส่หัวมันอยู่ใส่
นี่
นี่หัวนี่ไปใส่
ขาด อืมไงอยู่พี่น้อง โอ้ยดิมแกนพี่น้องเอ้ยโอ้ กูเหรอ โอ้ยหัวมันหัก อืม โอ้ เบิ่งหัวนี่พี่น้อง ปึ๊บ นี่ เอาจั่วเลย อ๋อมันคือหักหน่อยหนึ่ง
เอามืออุ้ย เอิ้นพี่อ้วนมาเอาให้ เอาหัวใดก้อนนะ
อืมหัวนี่ต้น
ยังงาแตกนั่นโอ้ยตัวอ้วน เอาแต่เสียมไปเฮ็ด
โอ้พี่น้อง สวย เฮ้ย
นี่ อยู่วางนี่
ก็ดูพี่น้อง
เนี่ย เดี๋ยวมันหักเด้
โอ้ ปุ่งเลยไทยเบอร์ศูนย์
นั่นอยู่นี่นี่นั่นอีกสองหัว เห็นนี่บ่ นี่อยู่ข้างกันนี่ต้องซองน้ำพุ่น เออเห็นนี่บ่
ถึงตึง
นี่ให้เหงาใหม่
นี่ อืม
ไม่ไว้เอาแล้วอยู่นี่นี่ห้าหัว
อืม
ซ้ำนี่ล่ะ อันนั้นถ้าหากไม่เอาออกไปได้
อืม อืมสวย
ไหน มาละพี่น้อง บายละ มาสวยเหมือนเก่า เบิ่งผลงานเฮา โอ้น
เกือบเต็มตาคือเก่าพี่น้อง
หมานคือเก่าไปละจ้า
ครับทีมหน้าพ้อกันใหม่